อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วงนี้ผม มีแฟนๆช่องหลายคนทักมาถามใน ไลน์และเฟซนะครับว่าผมหายไปไหนถึงไม่ได้ทำคลิปลงช่องนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ สวนผมอยู่ระยองนะครับระยองน้ำท่วมนะครับก็เลยขอเวลาแก้วิกฤตของสวนตัวเองก่อนนะครับแต่พอดีช่วงนี้วันนี้มีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้บางส่วนเอาเท่าที่ว่างนะเพื่อนๆสำหรับหัวข้อคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ มีคำถามว่าทุเรียนเล็กจำเป็นต้องเติมฮอร์โมนทางใบไหมครับถึงจะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือแบบนี้นะครับ เอ่อเหมือนเปรียบเหมือนว่าเดินมาดูที่สวนผมนะครับคุยให้ฟังเหมือนฟังอยู่ที่สวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปกันนะครับว่าการปลูกทุเรียนอยากให้เจริญเติบโตดีจำเป็นต้องเติมฮอร์โมนและธาตุอาหารทางใบหรือไม่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวเราดูการเติบโตของต้นนี้ก่อนนะครับผมพูดเอ่อต้องพูดอยู่ใกล้กล้องนะครับเพราะว่า แบต ไม่ได้เอาไมค์ไร้สายมานะครับเพื่อนๆก็เอ่อลองคอมเมนต์มานะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราดูการเติบโตของต้นนี้นะครับเอ่อตอนนี้อายุปลูกคือหนึ่งปี สองเดือนนะเพื่อน ความสูงคือแบบนี้นะครับเอ่อตอนที่ผมไปเทียบผมไม่สามารถที่จะ เอ่อพูดได้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูเป็นช็อตๆเอาแบบนี้นะครับนี่นะครับการเจริญเติบโตของแปลงนี้ก็เป็นแบบนี้ เกือบทั้งหมดนะครับ ปลูกจากกิ่งข้างนะครับ ปลูกจากกิ่งข้างนะครับ แปลงนี้ปลูกจากกิ่งข้างเอ่อราคาซื้อต้นพันธุ์นะตอนนั้นคือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปเทียบการเจริญเติบโตให้เพื่อนๆดูนะนะครับเปรียบเหมือนว่าเดินมาดูที่สวนกันเลยนะครับ ตัวผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสูงร้อยผมเอตัวผมอะที่ผมไปยืนเทียบอะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทีนี้ถ้าสมมุติเรามาดูที่สวนกันแบบนี้นะครับเอ่อก็จะมีคนถามว่า เอ่อแล้วจำเป็นต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหมนะครับผมจะบอกว่า ให้คุณดูสภาพต้น ต้นนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนะครับต้นนี้นะครับการดูแลคือปุ๋ยน้ำนะครับฮิวมิกเป็นตัวเสริม เอ่อหมายถึงปุ๋ยทางดินนะครับให้น้ำอย่างเหมาะสมนะครับแล้วมีฮิวมิกเป็นตัวเสริมนะครับทางใบก็เป็นยาแมลง บวกกับยาป้องกันเชื้อราเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยาป้องกันเชื้อราก็ถูกถอดออกแล้วนะครับผมจะ พาไปดูใกล้ๆนะครับว่า เอ่อถ้าใบแบบนี้เราจะต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหม เพื่อนๆดูนะครับ ดูสภาพการต้นแบบนี้นะครับความสูง เอ่อก็น่าจะประมาณสองเมตรนะครับสำหรับอายุหนึ่งปีสองเดือนนั้นเพื่อน เนี่ยถ้าใบแบบนี้นะครับ มันใบเขาบอกเราได้แล้วนะครับว่า ใบพุ่มสภาพต้นการพุ่งของยอดนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่นะครับมันเป็นคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมพาวนดู เนี่ยมันก็เป็นงี้กับทั้งสวนนะครับ เนี่ยมาดูนะดูสภาพทรง ดูทรงนะครับ ใบและการแตกกิ่งเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่นะครับมันเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าจำเป็นต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นนะเพื่อนๆนี่ ดูสภาพใบนะครับสภาพต้นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมกิ่งแตกทุกข้อนะครับ ถ้าเรา ให้ปุ๋ยทางดินอย่างเหมาะสมนะครับ อายุไซส์นี้นะครับหนึ่งปีสองเดือนณตอนนี้ใส่ปุ๋ยประมาณ สอง สามกำมือต่อต้น ต่อเดือนนะครับแบ่งใส่สองครั้งนะครับคือใส่ทุกสิบห้าวัน นะครับใช้อินทรีย์เคมีตัวหน้าสูงนะครับ ถามว่าใส่เยอะไหมปุ๋ยใส่น้อยมากเลยนะเพื่อนถ้าเทียบกันกับสวนอื่นๆเทียบกับการเจริญเติบโตนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราดูต้นอื่น ต่อไปเนี่ยเพื่อนๆนะครับถ้าเรามาเห็นทุเรียนเราเป็นแบบนี้นะครับมันก็ตอบคำถามอยู่แล้วนะครับว่าเราจำเป็นต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหมนะครับผมบอกได้เลยไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับทุเรียนเราจะเติบโตได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็สูงเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูความสูงกันนะเพื่อน ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ เนี่ย สุดหัวผมละ ก็เฉียดเฉียดสองเมตร นะครับ ก็สูงเฉียดเฉียดสองเมตรแล้วนะเพื่อน นะครับ ไซส์แบบนี้นะครับถ้าเราดูแลได้แบบนี้นะ ไม่เกินสี่ปีเอ่อเราสามารถเอาผลผลิตได้แน่นอนนะครับเนี่ย เราสามารถวัดเทียบแบบนี้ได้นะครับนี่ ใบแบบนี้สภาพต้นแบบนี้นะครับไม่มีการเติมธาตุอาหารทางใบนะครับด้วยความสมบูรณ์ที่เราจัดปุ๋ย จัดน้ำอย่างเหมาะสมนะครับใส่มาตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับไม่มีการปล่อยให้ทุเรียนโทรมแล้วถึงใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็มีฮิวมิกเป็นตัวช่วยทำให้ใบ ใหญ่นะครับกิ่งยาวนะครับ โอเคนะครับเพื่อนคงได้คำตอบกันแล้วนะครับแต่ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมบางสวนบางคนถึงสอนให้เติมธาตุอาหารทางใบ ถึงทำให้ทุเรียนแข็งแรงถึงทำให้ทุเรียนสวยถ้าไม่เติมไม่ได้นะครับก็ต้องดูที่วิธีการดูแลของแต่ละสวนนะครับ ถ้าถามผมนะครับในสภาพแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ทำอะไรก็ได้หมายถึงว่าจะเติมหรือไม่เติมธาตุอาหารทางใบก็ได้นะครับทางดินจะใส่ปุ๋ยมูลวัวมูลสัตว์ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับยาแมลงพ่นทุกเจ็ดวันสิบวันณตอนเนี้ยต้นที่เพื่อนๆเห็นในรูปเนี่ยครับผมพ่นยาป้องกันแมลงใช้อะบาเมกตินเพียงตัวเดียวนะทุกสิบห้าวันนะครับบวกยาเชื้อรายาเชื้อราถูกถอดออกแล้วยาเชื้อราไม่ได้ใส่นะครับใส่ตอนอายุตั้งแต่เริ่มปลูกถึงหนึ่งปี คือทำงานได้ง่ายๆอะไรก็ได้แต่งกิ่งหน้าฝนได้ไหมได้นะครับ ผมพาเพื่อนดูรอยแต่งกิ่งครับ นี่ ก็ผมแต่งตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคย เอ่อ เดี๋ยวไปดูอ่ะต้นนี้น่าจะเห็นง่ายกว่านะครับ ผมจะพาข้ามไปดูต้นนู้นก็โอ้โหหญ้ารกมากนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะผมก็แต่งเลือกทรงตลอดนะครับตัวกิ่งเองมีเชื้อรานะครับเนี่ย แต่เชื้อราพวกนี้เป็นเชื้อราสำหรับกิ่งแห้งไม้ไม้แห้งพอมันตายไปมันก็เป็นไม้แห้งนะครับมันไม่เข้าไปที่ต้นไม่เกี่ยวกันเพื่อนจะเห็นได้ว่าต้นลำต้นสะอาดสีน้ำตาลนะครับบ่งบอกถึงว่าการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลา นะครับส่วนลายแตกนี่ก็เป็นการขยายต้นเนี่ยเพื่อน เนี่ยถ้าทรงแบบนี้นะครับต้นสีแบบนี้นะไม่ใช่สีดำนะสีแบบนี้นะ แน่นอนนะครับการเจริญเติบโต แจ๋วมากอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู การการนี่หญ้ารกมากครับ การเจริญเติบโตจะดีมากนะครับ เนี่ย ต้นนี้ถ้าเทียบกันก็สองเมตรกว่านะครับ เพื่อนดูนะนู่น ก็เป็นแบบนี้หมดนะครับหนึ่งปีสองเดือน นะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวก็จะหาว่าสวยทุกต้นไม่ใช่นะครับต้นนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับดูพลิกผมประเมินอยู่ว่าเขาจะฟื้นได้ไหมนะครับก็ปล่อยๆไปก่อน นะครับ นี่ อ่ะนี่พุ่มประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูต้นนี้ต้นก็ได้ครับ สังเกตสีกิ่งนะครับการเจริญเติบโตดี สีกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีออกน้ำตาลอ่อน เป็นลักษณะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าไปดูใกล้กันเพื่อน ใบแบบนี้นะครับเป็นคำตอบของการคำถามที่ว่าต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหมผมบอกเลยไม่จำเป็นนะครับเนี่ยถ้าอยากให้ใบใหญ่เราก็ใส่ฮิวมิกช่วยเข้าไปนะครับช่วงก่อนฝนผมก็ใส่ไปทีนึงนะครับเพื่อให้ใบใหญ่ นะครับการแตกกิ่งดีนะครับเมื่อเมื่อต้นแข็งแรงเนี่ยต้นนี้เป็นในลักษณะแบบเนี้ยยอดพุ่งนะครับ สีสะอาด การแตกแตกอยู่ตลอดเวลาสีเลยเป็นน้ำตาลนะเพื่อนนะครับเนี่ย ลำต้นแบบนี้นะเนี่ยไม่มีร่องรอยของไลเคนไม่มีร่องรอยของเชื้อราเอ่อที่รบกวนพวกท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เล็กๆก็ใส่ยาป้องกันเชื้อรามาตลอดนะครับเพิ่งถอดออกนะครับ การดูแลนะครับถ้าเราทำ อย่างถูกต้องนะครับตั้งแต่แรก กดตั้งนิดนึงเดี๋ยวผมปิดท้ายคลิปหน่อยนะครับถ้าเราทำอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับทุเรียนจะแข็งแรงนะครับ เมื่อมีคนถามผมนะครับในคอมเมนต์หรือในเฟซทักมาถามว่าดูแลยังไงผมบอกว่าง่ายที่สุดนะครับถ้าสภาพเราแบบเนี้ย เรียกได้ว่าอะไรก็ได้หมายถึงปุ๋ยทุกสิบห้าวันอาจจะข้ามไปหนึ่งรอบก็ได้นะครับปูนขาวต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องมีอะไรวุ่นวายไม่ต้องกลัวปุ๋ยไม่ต้องใส่ปูนขาวไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องของเอ่ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินทำให้ต้นไม้อ่อนแอนู่นนี่นั่นยุ่งยากวุ่นวายไม่ต้องทั้งสิ้นนะครับแค่คุณทำทุเรียนคุณให้แข็งแรงนะครับหนึ่งปีให้ได้ทรงแบบนี้นะครับสี่ปีได้ผลผลิตแน่นอนนะครับถ้าธาตุอาหารทางใบก็ไม่ต้องเติมนะ นะครับ ใช้แค่ปุ๋ย แล้วก็การให้น้ำการติดตั้งหัวน้ำที่เหมาะสมมีฮิวมิกเป็นตัวเสริมเท่านี้ครับ จะเรียกได้ว่าทำอะไรก็ได้จะแต่งกิ่งหน้าฝนได้ไหมได้นะครับ อะไรที่เขากลัวกันอะนะครับของผมไม่กลัวเลยนะครับขอแค่คุณทำทุเรียนให้แข็งแรงนะครับ เกณฑ์คือหนึ่งปีโดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอปีปีสองปั๊บเข้าเข้าเกณฑ์ปีสาม ย่างเข้าปีสี่คุณเอาผลผลิตได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากกันต่อคำถามที่ว่า จำเป็นต้องเติมธาตุอาหารทางใบไหมทุเรียนถึงจะเติบโตได้ดีอันนี้คือคำตอบนะครับแปลงนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่เคยเติมเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนทำ เกษตรนะครับโดยเฉพาะทุเรียนนะครับตอนนี้เราเป็นเบอร์หนึ่งของ ทุเรียนนะครับผมอยากให้เราเป็นเบอร์หนึ่งตลอดไปเข้าเบอร์หนึ่งคืออะไรครับ สี่ปี ควรเอาผลผลิตให้ได้นะครับ นะครับแล้วผลผลิตต่อไร่เราควรจะต้องสูงเดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็น กำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมนะครับเวลาทำคลิปก็น้อยนะครับคลิปเลยค่อนข้างห่างไปเดี๋ยวไปจัดการน้ำท่วมนิดนึง สวนผมก็ท่วมครับตอนนี้ดูดออกอยู่โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ